ขันใช่ไหม ไก่ไก่เป็นบ่ขายแต่หนังมันบ่เหรอเอาโตไว้รอบรอบแต่หนังไปน่ะ <laughs> นี่น่ะ อายุทางใต้คือผู้สาว
ว่าจมูกป้าทะลุ
<laughs> ทำให้ป้านี่ใหม่เนี่ยป้าเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย โถ
ไอ้แม่คะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ
<laughs> เล่าอะไร
หลานมีเรื่องให้ฟังค่ะ
เล่าหยัง
เมื่อนั้นหลานนอนน้ำปะอ่อนมันบ่ค่ะ พี่หลานนอนรับพี่หลานนอนดีด มือเลยไปตบดังป่า
<laughs>
นี่แล้วดังป่าบ่หักเดียวเลยค่ะ
แม่นบ่เป็นเจียเดียวเลยจักเทื่อ
สองค่ะ
บอกดูอืม แล้วนี้มื้อต่อมาป้าระวังบ่บ่
ระวังระแวงบ่ให้หลานนอนไกลเลย
ใส่ ใส่ชุดเกราะว่าสิไปหาชุดเกราะมาใส่ เอาหมวกกันน็อกมา <laughs>
เรือ เรือที่สองอีกเลย ที่แรกตบดังที่สองตบหน้าผาก
เออ
ต้องแปะ
บ่แปะเด้อ
จังได
ตุ๊บ <laughs> บ้าโบบ้าโบไปก่อนเลย ไปดีกว่าเอาว่ะ <laughs> หาซักผ้าซะ ตอนแรกว่าสิไปหาซื้อหมวกกันน็อกมาใส่ค่ะ เผ็ดไหมเผ็ดเลยลูก
เดี๋ยวเส้นขนมจีน
รู้ไหมเอาไหมขนมจีบต่างหากไหม
แล้ว
น้องอาอายแม่บอกว่าแม่แม่ยายยายบอกว่า ตอนนี้พ่อจ๋าตาหวานอยู่รถแห่แล้ว <laughs> เป็นกำลังใจหน่อย
ผู้สาวหลายบ่ค่ะแม่แม่
<laughs> ตามไปจัดการ
ฝากเบิ่งพอน้องได้ด้วยค่ะ ถ้าพอน้องไปจีบสาว
ตามไปจัดการไหมเดี๋ยวป้าพาไป <laughs> ปรากฏว่ากลับมาบ้านล่ำเขาเตยล่าพอดี หน้างานฝนตก ตอนนี้ตอนนี้ฝนตกเหรอ แต่ว่าเห็นเด็กน้อยอั่น ถ่ายลงอยู่เดะว่าฝนตก แต่บ่รู้จะเซาบ่ มันหน้าฝนอะพี่น้องคะ ก็อาจสิลำบากแหน่จักหน่อย
ดู
อือฮึ เอาขนมจีนมาคลุกไหมลูก คลุกกับน้ำ ตับปอดและตับ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะ เปิดกระทันหัน แต่ว่ายอดมื้อแลงขอให้สองพันยอดนะคะพี่น้อง สามวันสองเก้าเก้า ได้ตำซั่วค่ะ ตำข้าวปุ้นกับไก่ย่างค่ะพี่น้อง ไก่ย่างส้มตำ กินก่อนเดินทาง
ว่า
<laughs> เดี๋ยวสองคนเลยนะ